คุณผู้ฟังครับ ความเดินตอนที่แล้วก็คือ ปอบ ก็ได้เข้ามานะครับปอบก็ได้เข้ามากินลูกสาวกำนันไปแล้ว นะครับลูกสาวกำนันก็ตายแล้วนะครับ ซึ่งงานศพของลูกสาวกำนันเนี่ย ก็ เป็นงานศพที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับซึ่งมีพวกชาวบ้านทั้งตำบลนะครับหลายๆตำบลทีเดียวที่ นับหน้าถือตา กันนะครับ ก็จะมานะครับมาร่วมในงานศพของลูกสาวกำนันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งกำนันเองก็ได้แต่เศร้าโศกเสียใจนะครับหลังจากนั้นนะครับพอตอนกลางคืน กำนันก็เดินทางไปหาลุงปันแล้วก็บอกว่าไอ้ปัน ข้าเสียใจเว้ยถ้าข้าเชื่อแกตั้งแต่ที่แรก ลูกสาวของข้าก็คงไม่ตายหรอกดูข้ามีลูกสาวคนเดียวด้วย มันก็เพิ่งแต่งงาน แล้วข้าจะทำยังไงข้าจะแก้แค้นมันยังไง ถึงจะแก้แค้นยังไงมันก็เท่านั้นแหละกำนัน อโหสิกรรมให้เขาไปเถอะ เพราะที่เขาเป็นปอบเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นหรอก แต่ด้วยความโหยหิวด้วยความที่ว่า ไอ้การที่ว่าเรียนของแบบนี้น่ะ มันก็ทรมานนะ มันไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ และอีกคนที่มันเป็นปอบเนี่ยมันรู้ไหมล่ะกำนัน แต่มันรู้ไหมล่ะพี่ปัน มันรู้ว่า ตัวมันน่ะเป็นปอบไหม ฉันอยากจะรู้จริงๆนะ มันก็รู้ แต่ถ้าเองต้องการอยากจะให้บุญกุศลเนี่ยนะไปถึงอิสีดา เองก็ ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้มันเถอะวะวันนี้น่ะ ถือว่าบุญของอิสีดาน่ะมันน้อยเกินไป เนาะถือว่าบุญของอิสีดามันน้อยเกินไป แต่ข้าเจ็บใจจริงๆข้าอยากจะตามหมอหรือว่าแกจัดการได้วะ แต่แกจัดการได้นี่ข้าให้แก100,000เอาจัดการกับนางปอบนี่ไงข้าทีเถอะ แกทำใจเย็นๆเถอะนะ ข้าเองก็ไม่รู้ว่านางปอบตัวนี้มันแข็งแค่ไหน ข้าก็ไม่รู้ ว่านางปอบตัวนี้น่ะมันแข็งแค่ไหน เพราะฉะนั้นน่ะเองใจเย็นๆเถอะ เองกลับบ้านไปเถอะนะตอนนี้แขกเรือก็คงจะคอยเกงอยู่ พรุ่งนี้เองจะเผาผีนางธิดาแล้วไม่ใช่หรือ และเองอย่าลืมไปนะไอ้ปัน เองอย่าทิ้งข้านะ เพราะว่าข้าก็กลัวว่ามันจะเล่นงานอีรุ้งเมียของข้าเหมือนกัน ข้าไม่ทิ้งเองหรอกกำนัน เพราะว่าเองกับข้าเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันนะ กำนันร้องไห้ร้องห่มนะครับกลับไปที่งานศพของลูกสาว ลุงปั่นเองก็นั่งสวดมนต์นะครับทำวัดเย็นเป็นที่เรียบร้อยทำสมาธิเป็นที่เรียบร้อย ประมาณสักเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าๆนะครับเสียงเคาะฝาบ้านก็ดังอีกแล้วนะครับ พี่ปัน พี่ปันเปิดประตูรับฉันหน่อยพี่ปัน พี่ปันพี่ปันอยู่ไหมพี่ปันนอนหรือยังเปิดประตูรับฉันหน่อยฉันมีเรื่องจะปรึกษา อ้าวนั่นใครวะ ใครมาเคาะประตูเรียกฝาบ้านข้าอย่างนี้ไม่เกรงใจกันบ้างเลยเว้ย ดึกดึกเดินเดินมาเคาะฝาบ้านข้ายังไงนะข้ายังไม่นอนหรอกข้าเพิ่งคลายจากสมาธิ ใครน่ะ ข้าเองพี่ปันอีบัวน่ะ พี่ปันจำฉันไม่ได้หรืออีบัวน่ะอ้าว ชิบหายแล้ว <coughs> คุณลุงปั่นแกก็ตกใจนะเองนางปอบมาถึงบ้านเราทีเดียวหรือ มันมีเรื่องอะไรจะปรึกษาเราหรือแต่ไม่เป็นไรหรอก ลุงปั่นแกก็เอาสร้อยประคำเนี่ยคล้องคอนะครับถึงยังไงแกก็ไม่ประมาทนะครับแกก็เปิดประตูออกมาแล้วก็เปิดไฟหน้าบ้าน นะครับ แกก็บอกว่ามีอะไรหรือยายบัว นะมีอะไร ฉันอยากจะมาปรึกษาพี่ปันน่ะ คือฉันน่ะเป็นปอบ ฉันจะทำยังไงดีที่จะตัดปอบตนนี้ได้ ฉันไม่อยากจะเป็นอย่างนี้หรอกพี่ปันพี่ปันช่วยฉันด้วยเถอะฉันกินคนมาเนี่ย ประมาณ5 คน 6 คนก็ไปแล้วแต่ถึง10 คนแล้วก็ มันจะแข็งจนแข็งมากเลยนะพี่ปัน พี่ปันเราจะทำยังไงดีถึงจะยับยั้งมันได้นะหรือว่าเว้นแต่ว่าฉันตาย เฮ้อข้าก็อยากจะช่วยเองอยู่หรอก นางบัว แต่ข้าเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำเช่นไรเอาอย่างนี้ดีกว่านะ แกเอาทางพระเข้ากลุ่มนะนางบัวนะ แกนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณเข้าไว้ นึกถึงพระจอมไตรโลกนาถองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทางนี้มันอาจจะช่วยลดมาได้บ้างก็ได้นะ ฉันว่าฉันจะไปบวชชีดีไหม พี่ปัน ฉันจะไปขอท่านสมภารน่ะปลูกกระต๊อบอยู่ตรงหลังวัด หลังโบสถ์นั่นน่ะ ถ้าเองทำอย่างนั้นได้มันก็ดี นะ แล้วผัวของเองล่ะ ผัวฉันเพิ่งเดินฉันกินไปเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองฉิบหายอีห่ามันกินแม้กระทั่งผัวของมันเองเลยนี่ตาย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 แล้ว ถ้าอย่างนั้นเองก็กลับไปก่อนเถอะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะข้าจะไปคุยกับท่านสมภารให้ก็แล้วกันว่า เองต้องการจะบวชชี ยายบัวกลับไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจนะครับจิตใจของแกน่ะแกไม่อยากจะเป็นเช่นนี้เลย เพียงแต่แกคิดว่า แกไปเรียนคาถาของใหญ่จากแม่หมอท่านหนึ่งที่อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับว่าแม่หมอท่านนั้น เป็นแม่หมอที่ไหนนะเป็นแม่หมออะไรผมไม่ขอเอ่ยชื่อตรงนั้นนะครับ แม่หมอก็สั่งแกไว้ว่า นี่นางบัว หลังจากที่แกเรียนคาถาบทนี้ไปแล้วน่ะ แกหมั่นทำบุญทำกุศลนะ หลังจากที่แกได้ผัวแกกลับคืนแล้ว แกก็จัดการเอาหนังสือวิชาอาคมนี่มาคืนข้า แต่แกขอข้าขอบอกแกอย่างเดียวนะ แกอย่าได้ไปกินเหล้าหรืออย่าได้ไปชิมเหล้ายาดองหรืออย่าไปกินอะไรทั้งนั้น แต่ยายบัวนี่แกเคยตัวนะครับหลังจากที่แกได้ผัวแกกลับคืนมาแล้วเนี่ย แกก็คิดว่า คุณแม่หมอท่านนั้นนะห้ามไม่ให้กินแต่แค่เหล้าแต่เหล้ายาดองนี่คงกินได้เพราะว่ามันเป็นยาดองน่ะมันไม่ใช่เหล้าแท้ๆคงกินได้อยู่หรอกนี่ พอแกไปกินเหล้ายาดองเท่านั้นเองแกก็เกิดหิวเนื้อหิวอะไรต่างๆนะครับ หิวเนื้อนี่แกก็อยากจะกินพุงสดๆมั่งอะไรมั่ง ไอ้ตูบซึ่งเป็นหมาของแกน่ะเป็นหมาที่เคราะห์ร้ายที่สุดนะครับ แกเรียกไอ้ตูบมาแล้วแกก็จับมัน คว่ำหน้าแล้วแกก็จัดการถลกหนังไอ้ตูบนั้นแล้วก็จัดการปาดเอาตับเอาพุงของมันมากินอย่างอร่อยอร่อย นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่คุณยายบัวเป็นหลังจากนั้นคุณยายบัวก็ไปที่จังหวัดศรีสะเกษไปที่อำเภอกันทรลักษ์ ไปถึงไปนอนค้างอยู่กับแม่หมอประมาณ1 คืน ก็ไม่ทันเท่าไรนะครับแม่หมอก็ถึงแก่ความตายเพราะคุณยายบัวน่ะ ได้จัดการกินแม่หมอซะแล้วอ้าวศิษย์คิดล้างครูซะแล้วกินอาจารย์ตัวเองซะแล้วนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับคุณยายบัวก็ออกหาล่าเหยื่อคือออกหากินไปตอนกลางคืนก็มีคนเห็นแสงสีเขียวๆนวลๆนะครับและก็เป็ดไก่ของพวกชาวบ้านก็ตายกันบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งมีแต่เพียง ขนเท่านั้นเองทำไปทำมาผัวของแกวิชาอาคมซึ่งเป็นเจ้าของวิชาของใหญ่เนี่ยไม่รู้อะไรใหญ่นะรู้แต่ว่าวิชาของใหญ่ นะครับพี่น้องรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยกันแล้วกัน <laughs> ได้ยินแต่ว่าของใหญ่ หน้าใหญ่หรือว่าตัวใหญ่หรือว่าอะไรใหญ่ก็ไม่รู้นะ ยังไงก็ผมเองก็ไม่ได้สันทัดทางนี้นะก็บอกด้วยกันแล้วกันเนาะ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ คุณยายบัวก็รู้ว่าผัวของตัวเองเนี่ยไม่สบายเป็นไข้นะครับทำไปทำมาผัวของตัวเองก็เริ่มผอมแห้งแรงน้อยแล้วก็ตายในที่สุดนะครับ ผัวตายก็ไม่ได้ไปบอกชาวบ้านที่ไหนแกก็เอาผัวของแกเนี่ยไปฝังไว้นะครับไปฝังไว้โดยไม่ได้นิมนต์พระมาสวดเลย พอตกกลางคืนแกก็ไปโกยหลุมที่ฝังไว้เนี่ยแกก็บอกว่าโอ้โหปลาร้า แม้ปลาร้า อร่อยจริงๆแกก็ไปกินศพผัวของแกนั้นจนหมดนะครับ นี่มันเป็นอย่างนั้นนะครับ แกเล่าให้ท่านสมภารฟังจนหมดนะครับหลังจากที่คุณลุงปั่นพาไปหาสมภารสมภารก็บอกว่าโยม อันนี้มันเป็นวิบากกรรมของโยมเอง โยมจะต้องรับ และโยมเองก็อาตมาจะช่วยให้โยมนั้นตัดกรรมในระหว่าง 4-5 วันเนี่ยโยมอย่าไปไหนนะ อยู่ในวงจำกัดของอาตมานี่แหละว่าอย่างนั้นนะครับอยู่ในวงจำกัดของอาตมานี่แหละ นะ อยู่ในวงจำกัดนี่แหละ อาตมาจะล้อมสายสิญจน์เอาไว้ ขอให้โยมอยู่ในเฉพาะวงสายสิญจน์นี่แหละนะครับ คืนนั้นเป็นคืนวันพระนะครับคืนนั้นเป็นคืนวันพระหมาก็เริ่มหอนอีกแล้วนะครับหมาเริ่มหอนอีกแล้วนะครับ เสียงหมาเริ่มหอนอีกแล้วนะครับ คุณยายบัวก็ทุรนทุรายนะครับจะออกจากวงสายสิญจน์เอาหมาเป็น หมาเริ่มหอนอีกแล้วนะครับคุณยายบัวก็เริ่มจะออกจาก วงสายสิญจน์นะครับ ทุรนทุรายอยากจะออกจากวงสายสิญจน์เสียงแกก็เริ่มดังแปลกๆนะครับเสียงร้องของแกก็เริ่มดังแปลกๆแทนที่จะเป็นเสียงร้องของมนุษย์ธรรมดากลับเป็นเสียงร้องแบบนี้ โอ้โหขนผมก็เลยพลอยลุกไปด้วย นะครับ เสียงหมาก็หอนรอบๆวัดก็มีสามเณรท่านหนึ่งเกิดปวดท้องถ่ายขึ้นมาทันทีนะครับโอ้โหห้องน้ำก็อยู่ไกล แต่ก็คงไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า ทางที่จะไปห้องน้ำเนี่ยก็ต้องผ่านบ้านของแม่ชีบัวไปก็คงไม่มีผีหรอกว่าอย่างนั้น แล้วเสียงอะไรมันร้องโอยโอยโหยหวนอย่างนั้นน่ะ เณรก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรร้องนะครับหลังจากนั้นเณรก็เดินไปพอผ่านบ้านของยายบัวเท่านั้นนะครับ ยายบัวก็สะกดจิตเณรบอกเณร มาพายายออกจากสายสิญจน์ที มา เสียงดิ้นทุรนทุรายโครมครามนะครับ เณรก็เลยไปช่วยแก้วงแก้เชือกสายสิญจน์นั้นออก ด้านหนึ่งนะครับจากเสาทันใดนั่นเองนะครับ เณรก็ถูกฆ่าตายนะครับเณรถูกฆ่าตายนอนสงบนิ่งอยู่ตรงนั้นเองนะครับ ซึ่งคุณยายบัวก็รีบไปบอกกับท่านสมภารว่าสมภาร อีฉันทำกรรมหนักซะแล้ว นางปอบตัวนั้นมันฆ่าเณรซะแล้วนะท่านสมภาร ทำยังไงดี เวรกรรมเวรกรรม ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ หลังจากนั้นท่านสมภารก็ไปบอกกับคุณลุงปั่นนะครับบอกให้คุณลุงปั่นเนี่ยไปถาม ไปตาม ศิษย์ผู้พี่ของแกนะครับศิษย์ผู้พี่ของแกก็คือ อาจารย์ เสนนะครับอาจารย์เสนเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านเหนือนู้นนะครับ เพราะมีอาจารย์เสนคนเดียวเท่านั้นที่จะสยบนางปอบตัวนี้ได้นะครับ ส่วนตัวท่านเองเนี่ยท่านเป็นพระ ท่านไม่สามารถที่จะทำร้ายหรือว่าทำอะไรมากมายไปกว่านี้ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลุงปั่นแกก็ไปตามอาจารย์เสนมาอาจารย์เสนก็ มีเครื่องใช้ไม้สอยก็มีมีดหมออยู่หนึ่งเล่ม แล้วก็มีว่านอยู่หนึ่งต้นนะครับแล้วก็มีอะไรของจิปาถะของอาจารย์เสนนี่แหละ นะครับ มีของจิปาถะของอาจารย์เสนนี่แหละหลังจากที่อาจารย์เสนกลับมาถึงวัดก็ขึ้นไปคุยกับหลวงพ่อที่กุฏิ หลวงพ่อก็ถามว่าโยมพี่พอจะช่วยโยมบัวได้ไหมเพราะว่าโยมบัวเนี่ย แกก็ทนทุกข์ทรมานเหลือเกินแกก็ไม่อยากจะเป็นเช่นนี้แหละ แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง มันคงจะยากซะแล้วล่ะครับหลวงพ่อ ยากยังไงหรือ คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อ ถ้าจะจับวิญญาณของนางปอบเนี่ยมาขังเอาไว้หรือว่าจับวิญญาณของนางปอบเนี่ย มาเพื่อ กักตนเอาไว้ก็คือต้องตัดสังวานของคุณโยมของคุณแม่บัวซะ ซึ่งถ้าคุณแม่บัวยอม เราก็ตัดสังวานตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งลุงปั่นก็ไปตามคุณบัวมาไปตามยายบัวมายายบัวก็บอกว่าอีฉันยอมทุกอย่างแหละ ขอเพียงอย่างเดียวคือให้ปอบตนนี้น่ะ มันหายไปจากตัวของอีฉันเถอะอีฉันไม่อยากจะสืบทอดทายาทไม่อยากจะอะไรทั้งนั้น ขอเถอะ แต่ว่า ยายบัวต้องตายนะ อีฉันยอมเจ้าค่ะว่าอย่างนั้น พอนางผีร้ายรู้ว่าตัวเองจะต้องตายนะครับเพราะว่าตัวเองนั้นเป็นปอบเต็มรูปแบบแล้วก็ไม่ยอมนะครับมันไม่ยอมแต่ยายบัวนั่นยอมไม่ยายบัวนั่นยอมแล้ว คือวิญญาณจริงๆของยายบัวน่ะหลุดออกจากร่างไปแล้วนะครับอาจารย์เสนบอกเช่นนั้น คราวนี้ก็เหลือแต่เพียง วิญญาณส่วนที่เป็นปอบเท่านั้นเองที่มันสิงอยู่ในร่างของยายบัวนะครับซึ่งอาจารย์เสนก็กักวิญญาณของปอบนั้นไว้ในร่างของยายบัวนั่นแหละคือ รอเวลาที่ว่าถึงเวลาที่จะต้องทำร้ายตรงนั้นนะครับ หลังจากนั้น คืนวัน15ค่ำซึ่งเป็นคืนวันดับนะครับโอ้โหวันดับซะด้วย นะครับ วันดับซะด้วยในวัดนั้นก็เงียบไม่มีอะไรนอกจากเสียงหมาหอนเท่านั้น นะครับมีเสียงหมาหอนเท่านั้นนะครับและก็เสียงครวญครางของยายบัว เสียงครวญครางแบบนั้นนะครับ สร้างทำให้พระเณรเนี่ย เกิด สยองขวัญสั่นประสาทไปทีเดียวบอกหลวงพ่อ พรุ่งนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ผมขอย้ายวัดนะ บอกว่า จะย้ายไปไหนล่ะท่าน คุณก็อยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้มันก็คงจะดีขึ้นเองแหละ หลวงพ่อผมเพิ่งบวชใหม่ด้วย ขนาดเณรที่ว่าบวชก่อนผมมาตั้งเกือบ10 พรรษา ยังโดนฆ่าตายแล้วผมเป็นใครล่ะผมเพิ่งบวชเมื่อวานนี้เอง ไม่เป็นไรหรอกคุณ อยู่กับหลวงพ่อเนี่ยไม่มีปัญหา ขอเพียงคุณได้ยินเสียงอะไรอย่าออกไปไหนก็แล้วกันนะครับ วันนั้นพระบวชใหม่ทุกๆรูปนะครับและรวมทั้งพระบวชเก่าๆก็มานั่งเรียงรายกัน แล้วก็สวดอิติปิโสภควาตามที่หลวงพ่อบอก ส่วนยายบัวก็ร้องครวญครางเหมือนได้ยินนั่นแหละเสียงหมาก็หอนกระชั้นเข้าทุกที หลังจากนั้นยายบัวก็พูดว่า มึงจะเอายังไงกับกูไอ้เสน มึงคิดจะทำร้ายกูอย่างนั้นเหรอ ทำจิตทำใจให้สงบเถอะอีกลอย มึงน่ะ เป็นปอบมาก่อนและมึงก็หวังที่จะสืบทอดทายาท มึงก็ให้ยายบัวนั่นรับโดยมึงเอาคาถาของใหญ่น่ะมาให้ เพราะฉะนั้นน่ะ มึงสมควรที่จะไปเกิดไปขานได้แล้วหรือไม่เอ้ย โอ้โหตกใจนะครับแหมเสียงอะไรเขาให้เสียงดังตูมตูมไม่อย่างนั้นนะครับ เอาไม่เป็นไรตกใจนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ ทีนี้นะครับหมอเสนก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นนะกูก็จะจัดการต่อสู้กับมึงเสียงการต่อสู้ระหว่างคุณหมอเสนกับ คุณยายบัวก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นเสียงร้องโหยหวนก็ดังขึ้นอีก และหลังจากนั้น วิญญาณของนางกลอยก็เข้าไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ นะครับ เสียงหมาหอนก็หายไปทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติ พอตอนเช้า พวกชาวบ้านก็พากันมาแล้วหลวงพ่อก็บอกว่า โยม อาตมาขอให้โยมทุกคนน่ะอโหสิกรรมให้กับโยมบัวซะเถอะนะ โยมบัวน่ะตายแล้ว และหลังจากนั้นก็จะไม่มีปอบมาอาละวาดในบ้านเราอีกแล้ว กำนันว่ายังไง ผมยอมเป็นแม่งานครับหลวงพ่อ ผมไม่โกรธไม่แค้นยายบัวหรอกพอผมรู้ความจริงตรงนี้แล้ว และกำนันคิดจะทำยังไงล่ะ ผมจะจัดการเป็นเจ้าภาพสวดศพยายบัวเองครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะกำนัน เรามาทอดสังฆทานให้กับยายบัวและก็แผ่บุญแผ่ส่วนกุศลตรงนั้นให้กับโยมบัวเถอะนะ และหลังจากนั้น เราก็ คงจะปลดปล่อยวิญญาณนั้นและหลังจากนั้นเราก็เอาปอบตนนั้นเราก็ต้องเชิญพญายมแล้ว ที่จะให้มารับเอาวิญญาณตรงนั้นไป ซึ่งหลวงพ่อก็บอกว่าไม่ได้หรอกพี่เสนเราเชิญพญายมไม่ได้ เพียงเราจะต้องเอาวิญญาณนั้นไปฝังไว้ที่ใต้ฐานฝังไว้ที่ ใต้ฐานเจดีย์นั่นแหละ หลังจากที่เราฝังไว้ที่ใต้ฐานเจดีย์ถ้าหากว่าวิญญาณของแม่กลอยเนี่ย มันสำนึกได้มันก็คงจะไปผุดไปเกิดหรือว่าไปรับกรรมในนรกเองแหละ แต่ถ้ามันสำนึกไม่ได้มันก็คงจะถูกกักขังอยู่อย่างนั้น ไปชั่วกับชั่วกันจนกระทั่งถึงเวลาท่านพญายมก็ต้องมารับเอง เราไม่ต้องจำเป็นที่จะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเชิญอย่างนั้นเป็นเด็ดขาดนะครับแม้ตกใจนะครับหลอนตัวเองซะแล้ว ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ พอตอนกลางคืน ก็ได้ยินเสียงหมาหอนอีกแล้วหมาหอนนี่หอนบ่อยเหลือเกินนะ หมาหอนนี้ไม่ใช่ผีนะครับไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นวิญญาณของยายบัวนะครับแม่ชีบัวที่นุ่งขาวห่มขาวมาบอกว่า ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ปั่นกับคุณพี่เสนและก็หลวงพ่อมากก็แล้วกันนะ ตอนนี้น่ะฉันพ้นทุกข์พ้นเคราะห์แล้ว ฉันจะขอไปเกิดและก็ไปขอไปรับใช้กรรมทันที จากที่ฉันไปเรียนวิชาอันเดรัจฉานนั้น ขอบคุณหลวงพ่อขอบคุณอาจารย์เสนขอบคุณพี่ปัน ที่ได้ช่วยตัด เคราะห์ตัดกรรมตัดวิชาต่างๆมันออกให้ฉัน ฉันมาลาแล้ว นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ วิญญาณของยายบัวก็หายไป เสียงหมาหอนก็หายไปด้วยนะครับ ในหมู่บ้านนั้นก็ได้รับความสงบสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาส่วนกำนันเองก็ได้ลาออกจากกำนันนะครับ แล้วก็มาเป็นอุปถากวัด พร้อมทั้งลูกเมียก็ได้มาเป็นอุปถากเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลให้กับ ลูกสาวและก็วิญญาณที่ได้เสียไปนะครับ ส่วนพระภิกษุอีกรูปนั้นที่ว่าบวชใหม่ก็ขอบวชตลอดชีวิตเพราะเห็นอภินิหารของหลวงพ่อและเห็นอภินิหารของอาจารย์เสน มาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงบัดนี้ เรื่องราวของปอบในหมู่บ้านนั้น เรื่องราวของปอบยายบัวนะครับชื่อเรื่อง ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานของเรานะครับ ขอขอบคุณอาจารย์นารินทร์ศรีนรงค์และก็ต้องที่ได้ทำหน้าที่เป็นทำให้เพลงและเสียงประกอบเสียง sound effect ต่างๆนะครับต้องขอขอบคุณ สถานที่แห่งนี้ก็คือโรงเรียนสิงหวิทยาคมนะครับวันนี้เวลาก็หมดลงเพียงเท่านี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับและติดตามคลิปใหม่ๆของเราต่อไปครับผม